สวัสดีค่ะ สมาชิกรถบ้านราคาถูกทุกท่านนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วกับ MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า ดีเซล รุ่นท๊อปสุดนะคะ มีปุ่มสตาร์ท ปี สองพันสิบแปด สีขาวมือเดียวป้ายแดงเลยค่ะ ไมล์แท้ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเองค่ะ ประวัติครบนะคะ เช็คระยะที่โชว์รูม Mitsu ทุกระยะเลยค่ะ โคตรใหม่มากๆ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง สี่ ประตูรุ่นท๊อปสุดนะคะ ใหม่พร้อมใช้งานต้องคันนี้เลยค่ะ มีปุ่มสตาร์ทใหม่มาก รถยังใหม่ภายในยังใหม่สะอาด เจ้าของดูแลดีมากๆเลยค่ะ ท่านไหนที่ได้ไปถือว่าคุ้มมากๆ สภาพพร้อมใช้งานรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปค่ะ ออปชั่นครบ จอกล้องมองหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สมาร์ทคีเลสเครื่องยนต์รุ่นใหม่แรงประหยัด ประกันภัยชั้นหนึ่งยังเหลือ ไม่เคยชนสักครั้งเดียวน็อตไม่เคยขยับ สีเดิมมาดูรถก่อนได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีผ่อนยาวๆไปที่ เจ็ดสิบสอง งวดกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านไหนที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด ค่ะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง YouTube ด้วยค่ะ